คืออย่างนี้นะ มีคนสงสัยว่าทำไมเขียวเสวยที่เกษตรมนตรีเนี่ยทำไมถึงชื่อว่าเขียวเสวยพระราชา แล้วก็เป็นอกร่องราชินีด้วย มันมีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงชื่อนี้ แล้วมันแตกต่างไงกับเขียวเสวยอกร่องที่มีอยู่ทั่วๆไป เขียวเสวยพระราชาเนี่ยมันมีที่มาจากว่าเป็นมะม่วงที่เข้ามาในยุคของรัชกาลที่เก้านะนำเข้ามาจากอินโดนีเซีย แล้วช่วงนั้นเนี่ยในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยได้มีโอกาสเสวยมะม่วงชนิดนี้มะม่วงชนิดนี้เนี่ยยังไม่มีชื่อด้วยรูปร่างและลักษณะรสชาติที่มันดีมาก พระองค์ก็เลยตั้งชื่อว่าเป็นมะม่วงเขียวเสวย ด้วยเหตุผลนี้แหละเกษตรมนตรีเรารู้สึกสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของรัชกาลที่เก้าก็เลยตั้งชื่อสรรเสริญพระบารมีของท่านด้วยการใช้ชื่อนี้ว่าเป็นมะม่วงเขียวเสวยพระราชานั่นเอง ในส่วนของอกล่องราชินีเนี่ยคือมะม่วงเปรี้ยวตอนดิบมันจะเปรี้ยวสุดๆแต่ถ้ามันสุกขึ้นมาแล้วเนี่ยมันต้องรสชาติหวานที่สุดและนอกจากหวานที่สุดแล้วมันต้องมีกลิ่นหอมของความเป็นมะม่วงสุกด้วยเพราะฉะนั้นเราเลยยกย่องให้เป็นมะม่วงอกล่องมันมีความเป็นมะม่วงสุกที่ครบเลยทั้งรสชาติแล้วก็กลิ่นเราก็เลยตั้งชื่อนี้ว่าเป็นมะม่วงอกร่องเขียวราชินีเพราะฉะนั้นถ้าใครมีที่นะเอ่อมีที่ถมใหม่หรือว่ามีที่บริเวณว่างรอบๆบ้านถ้าคุณอยากเอามะม่วงละอกร่องราชินีของเราเนี่ยเอาไปลองปลูกดูก็ได้นะ แต่ถ้าใครอยากจะรู้ก่อนว่าเอาไปปลูกแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงรสชาติออกไปออกมาเป็นแบบไหนหวานมากหวานน้อยยังไงนี่เลยในมือครูตอนนี้เพราะเกษตรมนตรีเราบอกคุณแล้วว่าเราขายอะไรเราขายผลลัพธ์เราให้คุณตั้งแต่รากยันปากคุณขายตั้งแต่กิ่งพันธุ์ไปจนถึงลูกออกผลผลิตให้คุณเพราะฉะนั้นถ้าคุณอยากจะรู้ว่าอกร่องราชินีรสชาติเป็นยังไงออกมาแล้วเนี่ยหน้าตาแบบไหนในมือครูนี่เลยเพราะมะม่วงเราเนี่ยมันเป็นมะม่วงที่เราเอามาจากพันธุ์แท้ๆเลยดั้งเดิมเลยสี่สิบกว่าปีที่เราที่เราปลูกมาเนี่ยเพราะฉะนั้นมันเป็นรสชาติที่หวานสนิทความหอมนี่หอมแบบธรรมชาติจริงๆนะเพราะฉะนั้นทดสอบก่อนก่อนที่คุณจะเอาไปปลูกนะนี่คือรุ่นแรกของปีนี้เลยนะประเดิมเป็นรุ่นแรกเลยไซส์ออกมาอวบเต็มที่แบบนี้เลยและที่สำคัญเลยคุณจะเชื่อใครได้คนคนนั้นเขาต้องมีผลลัพธ์ให้คุณเห็นนะอย่างเกษตรมนตรีเนี่ยใครจะซื้อกิ่งพันธุ์มะม่วงลงไปเนี่ยอย่างอกล่องราชินีเขียวเสวยพระราชาอย่างเงี้ยคุณไม่ได้สั่งกิ่งพันธุ์ไปแบบมั่วๆแต่คุณสามารถที่จะลองเอาผลผลิตเอาผลลัพธ์จริงๆอ่ะไปลองพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองก่อนถ้ามันใช่อย่างที่คุณคิดเอาไว้คุณก็สามารถที่จะสั่งเอาไปปลูกเองได้นั่นแหละมันคือ สิ่งที่คุณจะได้ความจริงที่สุดจากตัวคุณเองเพราะฉะนั้นนะใครสนใจอยากจะประเดิมอกล่องราชินีรุ่นแรกเลยของเกษตรมนตรีหวานหอมแค่ไหนสามารถ inbox มาสอบถามเราได้ค่ะครูเจนเกษตรมนตรีที่ปรึกษาเรื่องที่ดิน